สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมเกี่ยวกับ Free Fire คุ้มเติมถูกแต่ได้เพชรเยอะๆร้านนี้เลยครับร้าน Mellotopup ครับเกี่ยวกับการเติมเกม Free Fire แล้วก็เกมอื่นๆอีกมากมายครับเพียงส่ง UID ก็สามารถเติมได้แบบง่ายๆเลยนะครับใครที่สนใจนะครับคลิกลิงก์แฟนเพจใต้คลิปนี้หรือใครสะดวกทางไลน์ครับก็สามารถแอดไลน์ไปได้เลย @mellotopup นะครับอย่าลืมใส่แอดด้วยนะครับร้านเขานะครับเติมไวเติมถูกปลอดภัย 100% ต้อง Mellotopup นะครับผมไม่มีการโกงการเกรียนแน่นอนนะครับผมสบายใจได้ครับ สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้ผมก็อยู่ในเกม Roblox นะครับซึ่งพวกผมเนี่ยจะมาเล่นใน map ผีนั่นเองครับผมก็จะมีน้องอาร์มนะฮะแล้วก็ริวนะฮะแล้วก็พอสนะครับแล้วก็เฟรมทั้งหมด4คนนะฮะซึ่งวันนี้เนี่ยอาร์มจะเป็นแม่ทัพในการนำทีมของเราฮะเป็นการเล่น Roblox ครั้งแรกของผมนะฮะเอาเลยไหมอาร์มเฮ้ยมาแล้ว
ไอเฟรมพี่ไอเฟรม ไอเฟรม
เออใช่
เอ้ยมาแล้ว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 
มาแล้วมาแล้วชิบหายแล้ว
พุ่ม
เฮ้ยเดี๋ยว
พุ่มไอพอสไอมิวมาแล้ว
อะไรเนี่ยมันแปลว่าอะไรเนี่ย shift
มันไม่มันแค่บอกเฉย กด shift เพื่อวิ่งพี่กด
L2 to run
shift เพื่อวิ่งกด shift
อ๋อกด shift เพื่อวิ่งนะ
ค้างพี่มันจะแต่ว่ามันมี jump scare ด้วยนะพี่
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่ไหวอยู่
มา
เฮ้ยมันไม่ใช่แล้วว่ะ
เลย หน้าผมลาดพ่อหน้าผมน่ารักใช่ไหมพี่
เอาทำไมพี่กด shift มันไม่วิ่งอ่ะ
นี่พี่ต้องกดเดินด้วยพี่นี่กดเดินด้วยกดค้างแล้วกดวิ่ง
กดชิป W โล
อ๋อคือมันจะมีชาร์จขึ้นมาตรงสีเขียวใช่ปะ
นั่นคือหลอดวิ่ง
อย่า
เอาแล้วพี่จะไปไหนอ่ะ
ถ้าเกิดพี่เจอ เอามาพี่ตามผมมาพี่ตามผมมา
คนไหนคนไหนอาร์ม
นี่ไงผมเนี่ยหน้าเขียวเนี่ยพี่
อ๋อโอเคไปเลยไปเลย
โคตรน่ารักอะตามมา
อ่ะไปแล้วไปแล้วไปแล้วไปครับทุกคน
ไปด้วยกันทุกคนเลยเหรอ
ไปด้วยกันทุกคนเลยแล้วเฮ้ยไปเลยไปเลยเออวิ่ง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 
ประตูนี้เปิดได้ไหมเนี่ย
ไม่ใช
ไม่ใช่ทางนี้
่ต้องอ้อมไป
ไม่ได้
ไม่ใช่ทางนี้
ฝั่งนี้ก่อนอาร์ม
ไม่ใช่เหรออ้าวสรุปเฮ้ย
ตรงนี้มันยังไม่ค่อยมีผีหรอกใช่ไหมอาร์ม
โอเคโอเคใช่ใช่
ไม่รู้ เท้าพี่เลือด
เลือดเอ้าเข้าประตูไง
ประตูทำไม ยิง
เฮ้ย โอเคโอเคได้อยู่ได้อยู่
อย่าทิ้งกู
เขาบอกให้ตามรอยเท้าไปอ่ะพี่
อย่าพึ่งทิ้งพี่นะอย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะ
พี่อยู่คนเดียวอ่ะ
โอเคโอเค โอเคโอเค
มันไม่ค่อยมันยัง
เขาบอกให้ตามรอยเท้า
เอาพี่
ไม่มีผีหรอกพี่
โอเคโอเคโอเคพี่ตามอยู่พี่ตามอยู่
หาย
เอาเลือดจะเปลี่ยน
เฮ้ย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 
เนี่ยเขาบอกให้ตามรอยเท้าพี่เขาบอกให้ตามรอยเท้า
โอเคพี่ตามอยู่พี่ตามอยู่
ใครประตูวะ
อ๋อคือมันปิดได้เองใช่ป่ะคือเราต้องคลิกขวาใช่ป่ะในการเปิดปิดประตู
ไม่กดคลิกพี่กดคลิก
กดคลิกซ้ายคลิกซ้าย
อ๋อคลิกซ้าย
ห้องนี้พี่ห้องนี้ห้องนี้
นี่
ห้องไหนเฮ้ยโอเคโอเค
มีของบอก
อันนี้การ์ดจออันนี้รูปแมวผมเองพี่เนี่ยรูปแมวผมเอง
วาโลแรนต์
เออรู้อะไรเนี่ย
เอ้ยมาโรแลนด์พี่มาโรแลนด์
เฮ้ยมันมีแมลงวันด้วยแมลงสาบ
เอ้ยกินเหม็นอะไร
ไหนอะ
แมงวัน
กินเหม็นขยะ
โอ้เหม็นหึ่มเลย
แสดงว่ามันเป็นศพ
เอ้ยพี่ดูตาแมวดิพี่ดูตา
เก็บได้ปะ
เก็บไม่ได้พี่
โอเคโอเคไปไหนต่อ
มันมีคำให้อ่านด้วย
ผมเอาสับปะรดมาตั้งนานแล้วเนี่ยไม่ได้กิน
เอ้าประตูปิด
เชล
ไอ้ริ้ว
เฮ้ย <laughs> เอ้ยอยู่ด้านนอกวะ
อ่านไม่ออกอ่ะพี่ช่างแม่งไปตามรอยเลือดพี่
ไปไหนต่อ ต่
ตามรอยเท้าอ่ะพี่
อเลยต่อเลยเราพี่ตามอยู่พี่ตามอยู่พี่ไหวพี่ไหว
นี่ไงมา
เฮ้ย
กุญแจนี่ไงเขาให้กุญแจ
เฮ้ย เอากุญแจ
ให้พี่อุ้มเอาดิ
เอาเร็วเลย
กด E อะ
ใช่เหรอ
E ค้าง กด E ค้าง
กด E โอเคพี่กด E ค้างได้ละได้หรอวะ
กลับที่เดิม
ไปไปปิดเปิด
เอาทำไมพี่ไม่ได้กุญแจอ่ะกดไงอ่ะ
กด E ค้างพี่กด E ค้าง
อ๋อกด E ค้างแล้วก็คลิกเหรอ
ไม่กด E ค้างเฉยๆพี่
ไม่ได้อ่ะ
เออ
เฮ้ย
เลขหนึ่ง พี่อุ้มเลขหนึ่ง
อะไรนะ
อยู่นี่พี่อยู่นี่
กดเลขหนึ่ง
อ๋อกด E แล้วก็กดเลขหนึ่งเหรอ
นี่ไงกุญแจ ไม่ใช่กด E ค้างพี่แล้วมันจะได้กุญแจมานี่ไง
เออได้พี่
เนี่ย
อ๋อนี่เหรออ๋อพี่มีกุญแจแล้วอ๋อ
พี่ต้องดูมันเป็นช่องเก็บของไว้พี่
เหม็นพี่ครับ
อ๋อมันจะมีช่องเก็บของโอเคโอเคเข้าใจละมา
มันเหม็นพี่ไปไปไปพี่
ได้
เออมาเถอะ
อ๋อได้กุญแจแล้วเอาแล้วถ้าพี่ตายแบบโดน jump scare จะเป็นไงอ่ะอุ้ย
เอามันก็พี่ก็ต้องเดินคนเดียวพี่ไม่ต้องเดินออกคนเดียวเดิน
ก็
อ๋อ
คนเดียวพี่ถ้าเกิดคนอื่นผ่านนะพี่ต้องเดินคนเดียวอะ
อ๋อ จริงไหมเนี่ย
จริงพี่ถ้าเกิดคนอื่นผ่านแล้วพี่อยู่คนเดียวพี่ต้องเดินคนเดียวพี่
โอ้ชิบหายแล้ว
ต้อง
ไม่ใช่ไม่ใช่
ตรง
ประตูนี้
อันนี้
ไหนตรงไหนตรงไหน
ต้องตอนนี้ปะใส่กุญแจไหม
โอเคโอเค
เอาหาพี่อุ้มหาย
นี่ไงใส่แล้ว
นี่ไงนี่ไงพี่อยู่ตรงนี้พี่ใส่กุญแจให้ หุย
เฮ้ยซากุระใช่เหรอ
ซากุระ
เออ
อุ้ยอะไรเดินหน้าเราเห็นปะ
ไหนอะ
มีใครเห็นปะเมื่อกี้มันเดินหน้าแถวๆนู่นมันตัวผีอะไรเนี่ย
ผมวาร์ปมาพี่
มันบอกว่าสวยดีนะแต่ทำไมซากุระมันอยู่ที่นี่
เช
อัน
ฟสวยดีนะทำไมซากุระอยู่ที่นี่
นี้ครูผม สอนภาษาอังกฤษผม
อามโคตรเก่งนะฮะ
ห้องนี้บอกว่าพี่ห้องนี้ปะ
ยีราฟยีราฟยีราฟ
ใช่เหรอ ไหนอะห
อุ้ยพี่ไปอ่าน
้องนี้นะ
เฮ้ย
จดหมายดิพี่โคตรน่ากลัว
พี่พี่พี่
จดหมายไหนอ๋อจดหมายนี่ร้อนว่าอะไรเนี่ย
พี่พี่เรา
อะไรวะเนี่ย
ลูสไกเฉียนโนเมลาโตเชียนะ
ห้องน้ำห้องนี้นี่ เนี่ยเราห้องน้ำ
พี่ลองเข้าไปในห้องน้ำ
<laughs> ตู้เชียน่ะ
ว่า
ไอตู้เชียน่ะ
พี่ลองเข้าไปห้องน้ำพี่พี่ลองเข้า
โอ <laughs> เคโอเค
ตูเชียนะ
ห้องน้ำพี่พี่ลองเข้าไปในห้องน้ำ ไปละทิ้งพี่อุ้มแบบนี้ไปละปิดประตูด้วย
อย่าเพิ่งมันเข้าไม่ได้เดี๋ยวไม่ได้ละแปลกๆละแปลกๆละ
ต้องห้องนี้ด้วยเปล่า
ตูเชียนะอยู่เนาะ
ทางเข้าโรงเรียนพี่อุ้ม
อ่ะไป
ลืมไปพี่
เลยปะ
พี่อุ้มน้ำพี่อุ้มน้ำพี่อุ้มน้ำพอสให้พี่อุ้มน้ำพอส
จริงปะเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เสียงอะไรวะ เสียงอะไรวะ
เสียงเหยียบกระเป๋าเมโลดี้เนี่ยเห็นไหมเนี่ย
อุ้ยใครเปิดประตูโอเคโอเคกุญแจได้แล้วมา
มากุญแจ
เฮ้ยผีผี
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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 
ผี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 
เฮ้ย
ผีผี
เฮ้ยทำไงอะ
ต้องรอมันไปพี่ต้องรอมันไป
พี่พี่
โอเคโอเคโอเค
พี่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 ลอง
เฮ้ยผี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 
โอเคพี่ทำไงอะ
อย่าไปชนมันนะพี่พี่ตายนะ
โอเคโอเคไม่ได้ชน
มา อย่ามา พี่จะทุบเราผมทำไม
เสียงโคตรดังเลย
เฮ้ยหาย
มันหายไปแล้ว
หาย
มันหายแล้วมันหายแล้ว
หายแล้วหายแล้วไปแล้ว
อุ้ยเสียงโคตรหลอนน่ะ
ไปแล้วไปแล้วไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้วไม่อัยู่แล้วไปแล้ว
ไม่ใช่แล้วจังหวะนี้ทั้งพงทั้งผีท้งทีมเราก็เริ่มหลอนแล้วลงไหนลงไหน
พี่ลงไปเลยพี่นี่ไงพี่ลงเลยพี่
จริงไหมเนี่ย
ใช่ใช่พี่
ลงมาเลยพี่อุ้ม
มันมีมาม่าให้กินอีกพี่
เออพี่อุ้ม
โอเคโอเคโอเคเปิดนะ
มีขนมให้กินเยอะเลย
อ๋อนี่ไงผ่านด่านแรกแล้วหรือเปล่าผ่านด่านแรกปะ
เออผ่านมาแรก
เฮ้ยเปิดประตูไม่ได้อ๋อ
นี่ไงกุญแจ
มันต้องใช้เลขสองกุญแจสองใช่ปะ
พี่กดเปิดดิพี่กดเปิดประตูกดคลิก
คลิกไม่ได้ มันไม่ได้
อ้าวเอานี่ไงได้แล้ว
อ้าว
นี่ไง
ไม่ได้แล้วได้เลย
เอ้าพี่ผ่าน
เอ้า
เอ้าเอานี่พี่เข้าไปดิ
อ้าว
นี่ผ่านแล้ว
พี่
พี่เข้าไม่ได้เอ้า
ผ่านด่านหนึ่งแล้ว
ทำไมหน้าพี่มืด
ต้องรอโหลด
อ๋
นี่ไงผ่านด่านหนึ่ง
ต้องรอโหลด
อมันต้องรอโหลดตกใจหมด
ทางไหนวะเนี่ยอ๋อนี่ไงทางนี้เจอแล้ว
อะไรวะเนี่ยโคตรมืดเลย
ทางนี้พี่ นี้
เฮ้ยหน้าใครอ่ะ
เบคอนก็ตกใจอ่ะ
เหมือนจะเป็นท่อระบายน้ำอ่ะพี่
ได้
ใช่
ไปด้วยไปด้วยไปด้วยเราจะมาแหกอะไรเนี่ยแหกผีใช่ป่ะมาล่าท้าผีกันเฮ้ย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 วิ่งดิครับรออะไรล่ะวิ่งไหม
นี่ไงผี
ไม่ต้องวิ่งหรอก
เฮ้ยมันร้องไห้มันร้องไห้
พี่
เฮ้ย
ไปแล้วไปแล้ว
เอาเดี๋ยวอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งรอก่อน
วิ่งแล้ววิ่งแล้ว
ไปแล้ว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 
อยู่ไหน
ไอ้พี่อุ้มประตูทำไม
เร็วเร็วประตู
เฮ้ย เฮ้ยพี่ไม่ทันไหมเนี่ย
ปิดประตูปิดประตู
เฮ้ยเฮ้ยพี่เปิดไม่ได้น้องไอ้พึ่งโอเคโอเค
พี่มั มันจะมีแบบ
เอ้ยไม่ให้พี่อุ้มน้ำให้พี่อุ้มน้ำถอยมาถอยมาถอยมาให้พี่อุ้มน้ำ
ใช่เหรอ
แล้วตอนนี้พี่มีกุญแจคนเดียวไว้พี่ต้องเดินไปคนเดียวเลยเว้ย
เออพี่เป็นกุญแจพี่ต้องนำเว้ย
ได้ พี่เดินตรงเลยนะ
เดินตรงไป
เออตรงเลยพี่
เดิน
ตรงเลย
ไม่ตรงเลย
ข้ามสะพานไปเลยพี่
โอเคโอเค
ตรงเลยพี่ผมตามอยู่ผมตามอยู่
ตามมาตามมาใช่ป่าวะ โอเคตามอยู่ตามเฮ้ย
นี่ไงตามอยู่
ไปไปไป
อ๋อให้พี่อุ้มนำพี่อุ้ม
เอาไม่ไปเหรอพี่พี่มีกุญแจอะ
พี่อุ้มมีกุญแจ
ได้
ให้พี่
พี่อุ้ม
เฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่แล้ว
อีกสักรอบไหมพี่อีกสักรอบไหม
ไม่
พี่อุ้มมาเร็ว
ไม่ ชิบหายละ
พี่อุ้มมาพี่อุ้ม
โอเคโอเคโอเคโอ้โห
เอาเร็ว
ข้างหน้านี้
หายแล้วพี่
ข้างหน้านี้จะมีผีแล้วนะพี่ข้างหน้านี้จะมีผีแล้ว
โอเคโอเคมา
มันเป็นเขาวงกตนะพี่แม่งมีผีด้วยอ่ะ
โอเค ได้เลยได้เลย ชิบหายละ
พี่อุ้มนำไหมพี่อุ้มนำไหมพี่
ไม่ อ่ะเดี๋ยวพี่เดินตามมา
กุญแจพี่ต้องวิ่งไปเอากุญแจก่อน
ไอ้แปลกุญแจ
อ๋อได้
วิ่งเร็วเร็ววิ่ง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 
มาเดี๋ยวพี่นำ
เร็ว
วิ่งวิ่ง
พี่เดินตามอยู่พี่เดินตามอยู่พี่เดินตามอยู่
จำทางได้อยู่ จำได้อยู่จำได้อยู่
สวยพี่พี่สวยพี่อุ้มโอ้โห
อ๋อถ้าใครนำหน้าก็คือจะโดนจ้าเอก่อนใช่ปะ
ไม่ใช่พี่ไอ้ตรงแค่เมื่อกี้พี่แค่ตรงเมื่อ
ไม่ใช่ไม่ใช่ ใช่ใช่แค่ตรง
อ๋อ
เฮ้ยพี่ต้องวิ่งกลับนะผีมาไล่นะพี่ผีมาไล่นะ
อ้าวชิบหายละกลับไหนอะ
เดี๋ยวได้
ไป ไปแล้วกูไปอยู่เลย
ไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้ว
วิ่งแล้ววิ่งแล้ว
ไปด้วยดีดอก
ดื้อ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 
เอาเฮ้ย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 
ดื้อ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 
หลงทางจริงหลงทางจริง
เอาพี่อุ้มหาย
ไม่อยู่
หลงทางจริง
โอเค
ถ้าไม่เจอฝั่งนี้แสดงว่าผีอยู่ฝั่งนี้พี่เราต้องระวัง
โอเคโอเค
พี่อุ้มนำได้ปะ
ได้
หาซ้ายพี่ขวาขวาพี่ไปขวาพี่ไปขวา
นำไป
นี่เหรอ
ทางนั้นแหละไปเลย
ไหนก็ได้
มาตามหน่อย
พี่ไปเลย พี่ไปสิพี่
มาด้วยกันหมดอะพี่ผีมาแล้วก็วิ่งด้วยกันหมดอะ
ไปสิตาม
เออใช่เหรอ
ไปพี่เอ้ยให้พี่อุ้มนำดิเฟรมมึง
เดี๋ยวนะ เฮ้ยมานี่มันทางตันมันทางตัน
ทางนี้ทางนี้พี่
ทางซ้าย
ซ้ายซ้ายพี่ไปซ้ายพี่ไปซ้ายพี่ซ้ายซ้ายซ้ายพี่ไปซ้ายดิ
เฮ้ย เฮ้ยนี่มันรูปนี้ ไปไหนนี่เหรอ
ซ้ายพี่ไม่ทางซ้ายนี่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 ตรงนี้พี่ตรงนี้
ซ้ายซ้าย
มาตรงนี้เหรอ
โอเคโอเคไปเลยพี่ไปเลย
แม่งไม่ใช่แนวแล้วว่ะดูจากทรงฮะ
พูดอะไอ้เหี้ย
ไม่ใช่แนวแล้วอันนี้ไม่ใช่แล้ว
พี่ไปขวาพี่ไปขวา
อันนี้ไม่ใช่แนวแล้ว
ไปขวาพี่ไปขวา
เฮ้ยอะไรเดินอะไรเดินอะไรเดิน
ไปขวาตรงไป พี่ไปขวา ไม่ใช่ไม่ใช่ผมเองพี่เอ้ย
เฮ้ย ไปดิเฮ้ยไปดิเฮ้ย
พี่หายพี่หายแล้วพี่หายแล้ว
เอาเดี๋ยวพี่หลงทาง ไปไหนต่อ
ทางนี้แหละพี่ทางนี้มันต้องไปทางนี้ทางซ้ายพี่เอ้ยไปขวาพี่ไปขวาไปขวาพี่วิ่งออกไปทางขวาพี่ไปทางขวา
จริงไหมเนี่ย พี่มาแล้วนะเนี่ยมาดิ
ไปเลยไปพี่ไปไปไปซ้ายซ้ายพี่ซ้าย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 
เดี๋ยวนะ
ซ้ายอีกพี่ซ้ายอีกซ้ายอีกซ้ายอีกซ้ายซ้าย
โอเคโอเค ซ้ายอีกนี่เหรอ
นั่นแหละทางนี้พี่ตามมาทางนี้ทางนี้ทางนี้
อุ้ยพี่เจอผี พี่ตายไหมเนี่ย
ตายตายตาย
เอาพี่ตาย
ตาย
เอา
มีกุญแจมีกุญแจไม่ต้องกลับ
เชดเอาวะ
แล้วคนมีกุญแจมันต้องนำเพื่อนมึงจะนำไหมอ่ะ
ได้ ไปเลยไปเลย
เขานำก็ได้
มือกุญแจมาแล้ว
ต้องเปิดประตูพี่ต้องไปทางที่ผมพาพี่ไปอ่ะ
ได้
พี่อยู่ไหนวะพี่อยู่ข้างหลังทางซ้ายซ้ายเพื่อนซ้าย เชี่ยมืดจะตื่นเลยสัตว์
ซ้าย เออมืดตื้อเลยอ่ะ มันแปลกๆนะมันแปลกๆ
ขวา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 
ใครก็ได้เปิดดิ
นะ
พี่ขวาขวา
ใครก็ได้เปิดดิ
จ่ายค่าไฟ
ไปอาร์มึงเปิดเลย
เนี่ยมึงวิ่งไปเลยมึงวิ่งไปเลยเพื่อนวิ่งไปเลย
ใช่เหรอเฮ้ยโอ้ตายอีกแล้ว โอ้ตาย
มาถึงตรงประตูแล้วอ่ะ
อ๋อ เช่นนี้นี่เอง
เอ้า
มาถึง
มึงอยู่ตรงประตูแล้วเหรอเฟรม
อ่า
อ้าว
โอ้โหเฮียแม่งอยู่ซะนู่นมึงตายเหรอ
เรียบร้อย
เอาไม่มีกุญแจเหรอ
เข้ามาแล้ว กูมีกุญแจ
เอ้ามึงก็ออกมาสิเพื่อน
เนี่ย
ออกไปสิออกไปสิเฮ้ยพี่ผ่านแล้วพี่ผ่านแล้ว
loading
เอาผ่านแล้วอ้าวผ่านแบบงงอ้าว
ไม่ผ่านแล้ว
ไม่ใช่คือถ้ามีคนนึงเข้าประตูได้คือมันก็ผ่านหมดเลยพี่
อ๋อผ่านแบบงง
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่อุ้ม
หลังจากที่โดนผีหลอกมาตั้งนานเอาไงต่อเหรอ
พี่อุ้มน้ำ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 ตรงเลยพี่ไอพอสพี่อุ้มน้ำไอพอสไอพอส
นำไปทางไหนละบัดทีเนี้ย อ่ะพี่เดินตามพอสแล้วกัน นี่ใช่ปะ ตรงๆนะ
ตรงไปพี่ตรงไปเลย
หลับ
ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรพี่ไม่มีอะไรพี่
ไม่มี โอเคโอเคเข้าใจเข้าใจ
พี่อุ้ม
ไม่พี่เตรียมใจละอันนั้นไม่ได้ตั้งตัวเฉยแปลกๆว่ะ
ถ้าเจอลูก ใคร
เอา
มันแปลกๆว่ะ
พี่อุ้มเห็นป่ะข้างหน้าพี่อุ้มเห็นป่ะ
โอ้ยหิ่งห้อยนี่ไงหิ่งห้อย
หิ่งห้อยห้อยหิ่ง
ไอ้นู่น นู่นผีดีดปีนผีดีดปีน
ผีดิบเหรอ
โอไฮโอโกไซมัส
หาย
อุ้ยหายไปแล้ว
อิตากานีมา
เขาหายไปไหนวะเฮ้ย
อัตตกามี
อิตากานีมา
อ่า
พี่หายไปไหนวะพี่
นั่นน่ะสิ
เนสเซ
ต่ อ
เขาบอกเขาคือ farmer เขาบอกให้คุยกับชาวนาพี่
ชาวนานี่ไงลงฟาร์มเต็มเลย
สวัสดีนะคะวัยรุ่น
แป๊พี่อุ้มคุยเลย
สวัสดีนะครับ
พี่อุ้มคุยเลยพี่
พี่คุยตัวอีกแล้ว
ไปนี่เฮ้ยมันเอากุญแจมาเอากุญแจเพื่อนมาเอากุญแจ
มันบอกว่าอะไรเนี่ย โอเคโอเค เอ้าพี่กดออกไงก่อนเอ้า
มันต้องคุยให้จบพี่
ไม่คุยต้องคุยไปเรื่อยๆพี่
อ้าว
บ๊ายบายพี่เจอกันนะ
เฮ้ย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 จริงไหมเนี่ย คุยให้จบจริงไหมเนี่ย
มันนานพี่มันนาน ใช่พี่กดไปเรื่อยๆเลยพี่
ใช่ต้องคุยให้จบพี่
โอ้โหชิบหายแล้วไม่คุยแล้วเอ้ยมีพอสอยู่กับพี่คนเดียวอ่ะ ไปไหนพอส
พี่อุ้มมานี่พี่อุ้ม
ก็ตาม
อยู่นี่อยู่นี่พี่อยู่นี่อยู่นี่
ไหนวะ
อยู่นี่
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วโอเค
ตามผมมาพี่ตามผมมา
พี่อุ้มกับพอไปด้านขวาเดี๋ยวผม
ใช่ใช่พี่อุ้มบอกว่าไปด้าน
ได้เหรอ
ขึ้นดูไป
ขวาเลย
พี่กับพอสไปขวาเหรอ
ใช่ใช่ใช่ผมไปทางนี้แหละ
นี่เหรออุโมงค์นี่เหรอมันใช่เหรอ
ไปพี่ไปไปไป
ใช่ใช่ใช่พี่ใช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 ่
ใช่พี่ใช่ใช่
ไปพี่ใช่
ไปเลยพี่ไปเลยพี่ไป
โอเคโอ้โหแม่งมีผีตายด้วยนะน่า
ไม่ใช่
<laughs> ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วแปลก
พี่อุ้มพี่อุ้มมานี่พี่อุ้มมานี่พี่อุ้มมานี่
ลูกไง
ๆโอเค
พี่อุ้มพี่อุ้มมาตรงนี้พี่
ใช่
เห็นหุ่นข้างหน้าป่ะพี่ต้องเดินไปชนมันเว้ยพี่แล้วพี่จะรอด
มันน่าจะจ้าเอ๋พี่รู้อยู่พี่รู้อยู่
ทางนี้ทางนี้พี่ทางนี้คุณอยู่นี่คุณมายืนตรงนี้
เนี่ยเดี๋ยวผมเอาฝั่งนู้นเดี๋ยวผมเอาตัวนู้นเดี๋ยวผม
ไปเลยเดิน
แฮ่จ้าเอ๋
ชนมาเลยพี่ชนมาเลย
มันชนมันจะ jump scare พี่ดิพี่รู้อยู่
ไม่
งั้น
จับ
ผมมาพี่ตามผมมาเออหายหมดเลย
เนี่ยไม่
อ้าวไม่ jump scare พี่ว่ะ
บอกแล้วไม่จับ
แม่ผมบอกแล้วพี่ตามผมมาตามผมมาทางนี้
ได้ได้ได้โอเคหลบหลบ
เฮ้ย
<laughs> ตอนนี้ jump scare ใช่ปะ อ้าว
เอาพี่ไปไหนแล้ววะพี่ไปแล้ว
อ๋อทุกคนต้องขึ้นเหรอทุกคนดู map
ใช่ใช่ใช่เพราะ
ใช่
ยังไงอ่ะ
เดี๋ยวมัน
ฮะไม่ดูพี่ผมเดินมั่วๆพี่
จะไปชน
อ๋อเดินมั่ว
เออเออตกตกตก
<laughs>
อ่ะเบ้ย
อ้าว
แล้ว
ลงมาที่เดิมปะเนี่ย
ไม่ใช่พี่ไม่ใช่ที่เดิม
ที่ใหม่นะ ด่านนี้เราจะรอดยังไงอ่ะ
ไอริวมันหรอไม่มันเป็นแค่ทางเดินป่ะน่าจะใช่แหละพี่
อ๋อแค่ทางเดินเฉยๆนะ แปลกๆว่ะ
ทำไมมันมืดวะเฮียเดี๋ยวไม่ไปแล้วกูไปแล้วไปทางอื่นแล้ว
มืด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 อันนี้มืดจริงแปลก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 
ไปแล้ว
คนมืด
มันแปลกแปลกมันแปลกแปลก
คนมืดเลยเมื่อกี้
เออ
เอ้ยนี่ไงนี่ไงทางออกกูนี่
อุ้ยเจอแล้วทางออกอยู่นี่
เอาเปิดประตู เย้
แปลวาง
พี่ออกไม่ได้
เดี๋ยวบักเหมือนตอนนั้นอีกอะบัก
เอาใครปิดประตู
อ้าวอ้าว
เหมือนอะ
โอ้ยอย่าปิดประตูสิ มันจะบั๊กทะลุอย่าปิดประตู
โคตรเกลียดเลยด่า
อ้าว
บายพอสเจอกันเอาไม่ warp ไอ้เหี้ยเอาไม่
อ้าววาร์ปยังวาร์ปแล้วอ๋อสวยครับ
warp วะเอาไม่ warp
ว้าว teleport fail
เฮ้ย warp แล้ว warp แล้ว
กูไม่ warp เพื่อนกูไม่ warp
<laughs> มีใคร warp ไหม
หาย
นี่ไงพี่ warp มาแล้วเนี่ย
แล้ว warp แล้วกู warp แล้ว
ได้เหลือเฟรมกับเอ้ยเหลือริว
เหลือเฟรมกับอาร์มเหลือเฟรมคนเดียว
อาร์ม
teleport fail
เดี๋ยวผมอยู่นี่
เหลือริวคนเดียว
teleport fail
เนี่ย
ริวหลุดออกเกมมาแล้วริวหลุดออกเกม
อ๋อริวหลุดเหรอ แสดงว่าเหลือ 4อะไรฮะตอนนี้ครับจาก5เหลือ4สมาชิกของทีมเรา
ไป ไอ้เฟ พี่อุ้มนำเลยพี่อุ้มนำเลย
มาพี่จะเป็น
งั้น มาเอ้ย
อุ้ยตายเลย
ไม่ตายพี่ไม่ตาย
อ๋อไม่ตายเหรอ
เมื่อกี้อะไรวะพี่
แก
นั่นพี่อุ้มลองวิ่งไปด้านขวาดิพี่อุ้ม
เอาโรบิน
แปลกๆแล้วอ่ะ
โรบินไม่
ไม่
ใครเอาใครวะ
โรบิน
เฮ้ยไม่นางเฉียงตัว
โรบิน
ไม่นะ
รีบเขารีบเถอะพี่เขารีบเถอะ
เป็นชื่อแฮมเบอร์เกอร์เราเรียกโรบิน
ชิบหายแล้ว
เฮ้ยพี่ผม warp ไปแล้วพี่ผม warp แล้วบ๊ายบาย
ไปไหนอ่ะแป๊บนึง
แล้วกูมาด่านสองแล้วเฮีย
ไหว
พี่อุ้มไปเลยพี่อุ้มไปเลย
ไปเลยผมรออยู่
เดี๋ยวพี่ไปกับพอดแล้วกัน
ไปขวาให้พี่อุ้มนำดิโอ้พอสมันก็นำตลอดเลย
ใช่เหรอ <laughs> ให้พอดำเลยเนี่ยพอดมีกุญแจ
ขวาขวาไปทางขวาไปขวา พี่อุ้มขวาเลย
ไป ให้พี่อุ้มดีกว่าพี่ให้พี่อุ้มดีกว่า
เนี่ยไออาร์มผมรู้หมดแหละไปด้านไหน
เออผมรู้จริงๆผมรู้จริงๆ
อ๋อคืออาแบบไปแบบ teaser มาแล้วใช่ปะ
ศึกษามาแล้วจริงๆจริงๆหรือเปล่าวะ
เปล่าไม่
ไปไหนต่อ
หลบพุ่มไม้พี่
ไปทางนี้
พี่หลบพุ่มไม้
ไม่ใช่พวกไม้มันต้องชั้นสามเท่าที่เราจำได้นะ
อุ้ยอุ้ยเสียงใครห้องข้าง
เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะพี่ตกใจหมดเลย
ผีนะเนี่ย
อ๋อเขาบุ้มบัมซัมเบ้
ใช่ใช่มีผีแน่นอน เฮ้ย
กูกลับ เลย
เฮ้ยตายชิบหายละ
พี่ไปไหนวะเอ้าหายไปไหนหมดวะ
ยังไงพี่เรามา
อ๋อนี่ไงเราเจอดีฟแล้ว
เจอโรบินอีกรอบหนึ่ง
ได้
อ๋อคือมึง
เอ้า
ตกใจหมดเลย
พี่ต้องคุยกับโรบินอีกเหรอพอด
ไม่ต้องคุยพี่ต้องขึ้นเลย
ไม่ต้อง พี่เข้าไปเลยพี่
อ๋อเข้าไปเลยเหรอ
นี่ไงมาแล้วพี่นำเลยพี่นำ
ยังนำอีกเหรอ มาไปพร้อมกันดีกว่าเอาชักกระเดี่ยวพร้อมกันเลย
ไม่คือผี จริงๆแล้วถ้าเจอ ผีอะมันต้องแอบในพุ่มไม้ไว้พี่แต่ผีตัวนั้นมันแอบไม่ได้
อ๋อแสดงว่าต้องเปลี่ยนทางใช่ปะ
ผมจำได้คือมันเป็นผีชั้นสามพี่ฮะเฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ย
พี่เราต้อง
วิ่งดิ
ไม่พี่รอมันหยุดพี่ถ้ามันหยุดแล้ววิ่งสวนมาเลยพี่
อ๋อใช่เหรอ
ใช่ใช่ใช่ไอเฟรมไอเวน
มันหยุดยัง
พอ รอมันวิ่งมาอีกรอบนึงพี่
หยุดละ
โอเคโอเค
เออ
สวนมันพี่สวนมัน
ไอพี่ไว้
ไปแล้วไปแล้วอ้ายรอดเว้ย อุ้ยมันวิ่งต มมันวิ่งตาม
มาพี่
เอาทำไมอาร์มวิ่งกลับหลังได้ปะ
กลับได้พี่ได้
อ๋อ
มาพี่ทางนี้พี่ทางนี้
โอเค
มาแล้วไม่มาแล้วพี่
เราผมด้วย
ชิบหายละ
sprint หมดพี่ sprint หมด
เอาไงด้า
วิ่งแล้ววิ่งแล้ว
พี่รู้แล้วพี่วิ่งหมดแล้วเหลือพอสอะพอสอะ
กำลังตามไปจ้าได้จ้า
มาพี่ตามมา
มาพี่ตามอยู่
เฮ้ย
ถึงซอยตรงนี้แล้วเลี้ยวไหนนะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
นั่นน่ะสิ
เฮ้ย
พี่รอดแล้วพี่รอด
ไปแล้วไป
เรารอดแล้วพี่โอ
ไปแล้ว
เราทำไงต่อ
เราต้องรอเขาพี่
โอเครอเฮ้ย
เฮ้ย
อะไรวะ
อะไรวะ
อยู่กับเฟซอยู่กับเฟซ
ไม่ใช่ละ
ไปฟ้องดูข้างหน้าดิ
เอาชิบหายแล้วอะไรมันเสียงดีดมันจะมาหาพี่หรือเปล่า
เอาแล้วเอาแล้วพี่อุ้ม
เอาเดี๋ยวผมมาละ
มาแล้วอ๋อ
เห็นอยู่พี่อุ้มเฮ้ยแผนที่
อะไรนะ
เฮ้ยแผนที่ด้านซ้ายเนี่ย
นี่เหรอ
นี่แผนที่
เฮ้ยมีแผนที่ด้วยแล้วจุดเราอยู่ตรงไหนแล้วเนี่ย โหเราต้องเดินไป
พี่มายังวะ
เลี้ยวซ้ายตรงไปเลี้ยวซ้ายตรงตรงเชือด
โอ้ไปเลี้ยวซ้ายพี่
น่ากลัวไปแล้วพี่บ๊ายบายเจอกัน
โหไกลว่ะเอาปะอุ้ย
บ๊ายบาย
ไม่ใช่ละ
กลับบ้าน
ตกใจแม้กระทั่งพอด
ซีเรียล กลับบ้านไปกินซีเรียลดีกว่าพี่
พี่อุ้ม ผมจำได้นะผีด่านเนี้ยถ้าเกิดเจอผีใช่ไหมให้เอาหันหลังชิดกับพุ่มไม้นะพี่พุ่มไม้อะ
ได้เลยพี่จะทำดู
เออ
ยังวะ
เดินตามอยู่พี่เดินตามอยู่
ไปซ้าย
ผมจำทางได้หรือเปล่าวะ
หุย
เฮ้ยเฮ้ย
ทำไม
หุย
แหมเอ้ย
อะไรอ่ะ
แอบละผมแอบละแอบแล้ว
แอบพี่แอบละผมแอบละผีเปล่าวะ
แอบละ
พี่แอบแล้วพี่แอบแล้ว
เปิดเสียง
ทางไหนต่อ
ไม่ข้างหน้าก็เลี้ยวซ้ายหรือเปล่าเราจำได้นะ
ตรงไปตรงไปหรือ
ใช่เหรอ เดินตรงไปเลี้ยวซ้าย พี่มาแล้ว
น่าจะมีผีแล้วนะแถวเนี้ย
โอเคโอเคมาจะได้เตรียมตัวเตรียมใจ
เฮ้ยเลี้ยวซ้ายใช่เลี้ยวซ้าย
เลี้ยวซ้าย
แล้วตรงนี้ก็ไปไหนวะ
ซ้ายซ้ายซ้ายอีก
ซ้ายเหรอ
เชี่ย ไปเลยพี่วิ่ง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 เดี๋ยวผีมา
อุ้ยเสียงเดินเสียงเดินมาแล้ว
พี่แอบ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 พี่แอบแอบ
จังหวะนี้ยังไงเสียงหายไกลหรือตะไว
พี่เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวเออไปไปไป
โอ้โห มา อุ้ยเสียงเดินใช่ปะ
อ้ามถูกปะวะ
ใช่ปะ
ไม่รู้กูไม่รู้กูไม่รู้เพื่อนกูไม่รู้
เอ้า มันวิ่งมาแล้วเหรออะไร <laughs> ไปดิ พี่เหรอ ใช่ไหม
ทางนี้ทางนี้
โอเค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 
ไอ้เชี่ยผีมาไอ้สัสมึงเห็นปะโอ้โหเหี้ย
ชิบหายแล้ว อู้
โอ้
ระวังเอกเลยขอตามพลังก่อนขอตามพลัง
เหี้ย
ไปยังไปยังไปยัง
ไม่ มันไปยังว่าเฟงมึงดูดิ ไอ้เหี้ยโคตรน่ากลัวเราต้องวิ่งไปอีกฝั่งหนึ่งพี่เราต้องวิ่งไปทางซ้ายเราต้องรอผีก่อนรอผีไปทางขวาก่อนพี่เราต้องรอผีไปทางขวาก่อน
ได้เลยได้เลย
ใช่ไหมตัวโคตรใหญ่อะพี่เห็นปะ
ใช่ ไอ้นี่ทีหน้าที่มันจ้าเอพี่ตลอดเนี่ย
ไม่เราต้องรอไปด้านขวาเราต้องรอไปด้านขวาไว้มัน
วิ่งมาแล้วมาแล้ว
รอนายเข้าประตูดีกว่ารออาร์มเข้าประตูดีกว่า
โหเชี่ยมันโคตรน่ากลัวไอ้สัตว์
โอ้ผีแม่งก็มองไม่เห็นเราเนาะ
จริง
ดีจริง
ไม่พี่มันเห็นถ้าพี่หันหน้า
อ๋อถ้าหน้าไม่เห็นเลยใช่ป่ะ
ไปเอาไปพี่ไปพี่ไปวิ่ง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 พุ่มไม้
วิ่ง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 
มีพุ่มไม้อยู่ เอาชิบหายหลงทางเหี้ย
ยังไงเทียนไก่เอ้าเอ้าเอ้ายังไงผู้ไม้อยู่ไหน
หลง คุณหลง
ผู้ไม้ผู้ไม้
โอ้ยเจอแล้ว มาแล้วมาแล้ว พี่อยู่ในพุ่มไม้อยู่ใช่ไหมอาม
ไม่รู้พี่ เฮ้ยที่มันมา
มาแล้ว
มันไปไหนวะเฟรมมันไปไหนวะ
มันไปด้านขวาไปด้าน
กระจูแมวกระจูแมว
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้วมันวิ่งแล้ว
อยู่นี่อยู่นี่ มันไปทางขวานี่หว่า
เอาไงดี
ไม่อยู่ละกูวิ่งละกูไม่อยู่ละบาย
อ้าวไปแล้วเหรอ
พี่พี่พี่เอาไปพี่เอาไปมันมาเร็ว
อ้าวพี่ตามเฟรมมาแล้วอ่ะอ้าวชิบหาย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยพี่เจอพุ่มไม้ตรงนี้อยู่
กูไปแล้วเพื่อนกูมาหาแล้ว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 นี่
ผมเจอ
เอ้า
ไงเจอทางออกแล้วกูเจอทางออกแล้ว
เอ้าทุกคนอยู่ไหนพี่ต้องวิ่งตรงไปเหรอ
พี่เดินกลับพี่เดินกลับมาพี่เดินกลับมา
เฮ้ยโอ้ยเจอแล้ว
นี่ไง พี่
เฮ้ย
ชนะเร็วชนะเร็ว
เฮ้ยชนะอ่ะเอานี่คือชนะเหรอ
ใช่ใช่ใช่พี่ใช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 ่
เอาว่าทุกคนชนะจนได้นะครับ
เอววิ่งหลงตั้งนาน
จบแล้วหรือเปล่า
จบแล้วเหรอ
ไม่ไงจบแล้ว
จบแล้วโอ้ยเรียบร้อยนะครับ
You enter into the unknown.
อยู่อะไรเนี่ย
You manage to escape the hotel and the
<laughs> มันบอ กว่า
you to
โรงแรมสุดหลอนเหรอ
พี่อุ้มนำเลยพี่อุ้มนำเลย
ในที่สุดนะครับสมาชิกของเราเหลือ4คนครับมา5กับ4ไม่นะยืนไว้อะไรให้กับริวก่อน
พี่อุ้มนำเลย จริงไหมอะไรลาก่อนริวเพื่อนเลิฟ
ลาก่อนน้องชาย แต
ไอ้ดู
่
เฟรมดิ
<laughs> แล้วเราก็จบคลิปกันเลยดีกว่าเนาะทุกคนเนาะ
อุ้มนำเลยพี่
สมาชิกของเราเหลือแค่4คน part หน้าอยากให้พวกผมทำอะไรก็ลองคอมเมนต์บอกมานะครับเดี๋ยวมาทำให้นะฮะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมบ๊ายบายผมน้องอาร์มน้องพอสซี่แล้วก็น้องเฟรมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับนะทุกคนต้องว่าบ๊ายบายแบบเร็วๆอ่ะ 1 2 3บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
แบบนี้เลยอ่ะบ๊ายบายแบบนี้เลย